สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับต้นกระท้อนนะฮะ วันนี้ผมก็พามาดู การห่อกระท้อนนะฮะ อย่างเห็นได้ชัดนะฮะว่า ต้นสูงๆเนี่ยเราจะห่อกันยังไงนะฮะ เพราะว่า สูงมากครับผมมาแนะนำอุปกรณ์การห่อกระท้อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับอุปกรณ์ ในวิธีการนะฮะก็ใส่ ลักษณะนะฮะเอาหนังยางใส่ที่ปลายขอบนะฮะแล้วก็เอาถุงห่อกระท้อนเนี่ย ใส่เข้าไปที่ ตัวท่อ PVC ข้างในฮะแล้วก็ เนี่ยทำเป็นปากอย่างเงี้ย แล้วเวลาพอจะห่อเนี่ยก็ใส่ลูกเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงสายนะฮะง่ายๆเลยครับนี่ครับ อุปกรณ์การห่อกระท้อนนี่ฮะเดี๋ยวเราจะหาลูกที่มัน ใกล้มือมองเห็นชัดๆเลยนะฮะเมื่อกี้ใบมันบัง ก่อนนะช้าๆนะ <laughs>
ก็ลูกโลกๆแต่จากตา
มันอยู่สูงมากเลยนะ
โล่งมองไม่
นี่ฮะเราไม่ต้องขึ้นไปห่อนะง่ายๆนะฮะอุปกรณ์การห่อกระท้อน
โล่งๆตรงไหนเลย นี่ลงมาไอ้นี่ก็เตี้ย
นี่ฮะ เดี๋ยวเราสาธิตวิธีการห่อนะฮะ ไม้ห่อนี่เอาไปห่ออะไรก็ได้ฮะมะม่วงมะปรางอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแล้วครับเพราะว่ามันลักษณะการทำงานเดียวกันนะฮะนี่อย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาขึ้นมาลูกก็จะอยู่สูงหน่อยฮะ ลักษณะนี้ฮะลูกห่อวิธีการง่ายๆฮะ
นี่ได้ไหมเนี่ยนี่ดึงมา
เห็นครับนี่ฮะลูกนี้
เห็นนะ เห็นไหม
แป๊บนึงนะครับ มองไม่เห็น เนี่ยครับพอเราลูกเข้ามาในกระท้อนนะฮะแล้วก็ดึงเชือกนะฮะ เนี่ยห่อเรียบร้อยแล้วครับนี่วิธีการง่ายๆนะฮะ เนี่ยครับท่อ PVC นะฮะ เนี่ยใครจะไป DIY ทำเองก็ได้นะฮะง่ายๆนะฮะไม่ต้องซื้อนะฮะท่อ PVC ขนาด 2 นิ้วนะฮะ2 ถึง 3 นิ้วหรือ4 นิ้วเลยฮะเนี่ย ประมาณการนะฮะ แล้วก็เอาเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ3 ทางนะฮะแล้วก็ตัดนะฮะเอาเชือกเข้าไปในด้านในนะฮะ เชือกด้านในแล้วเวลาเนี้ยหนังยางเนี่ยก็ใส่ไปในนี้แล้วก็ดึงนะฮะหลักการทำงานง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องซื้อฮะ DIY ได้นะฮะนี่ฮะลักษณะการทำงานของที่ห่อกระท้อนนะฮะ ถ้าใครจะ ไม่ซื้อแล้วทำเองนะครับเนี่ยลักษณะมีเชือกตรงปลายนะครับ นี่ครับ เราก็ห่อกันเยอะแยะเลยฮะลูกสูงๆนะฮะ ปกติถ้าเกิดไม่มีก็ต้องใช้กระไดนะฮะ ขึ้นหรือว่าใช้นั่งร้านนะนี่เราใช้ไม้ห่อนะฮะ ลักษณะอย่างนี้ นะครับ ส่วนตัวห่อกระท้อนนะฮะหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะฮะจะมีขายเหมือนกันนะฮะ ลองไปหาซื้อดูนะฮะ มันสะดวกในการทำงานมากๆนะฮะไม่เป็นอันตรายต่อ คนห่อนะเพราะว่าไม่สูงฮะ ถ้าห่อชำนาญแล้วก็สามารถทำงานด้วยรวดเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับวิธี เพราะว่าสูงๆเราไม่สามารถขึ้นกระไดได้นะฮะอย่างเงี้ยฮะ แผลไปในลูกนะฮะ แล้วดึงเชือกปั๊บเรียบร้อยแล้วฮะโอ้โหวิธีการง่ายๆอย่างนี้500-600 ใบก็ห่อได้แป๊บเดียวนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับโปรดกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ